สวัสดีค่ะมาพบกับแม่มัดอีกแล้วนะคะวันนี้แม่มัดมาขอแจ้งข่าวดีให้พี่พ่อแม่พี่น้องนะคะชาวเกษตรกรนะคะทุกๆท่านเลยว่านะคะวันที่15นี้นะคะจะมีการแจ้งนะคะให้พี่น้องชาวเกษตรกรค่ะ1ล้านลายเลยนะคะจะเริ่มแจกยังไงแล้วมีข่าวแบบไหนนะคะเดี๋ยวแม่มัดมาอ่านตรงนี้ให้ฟังส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามแม่มัดน,นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยเลยนะคะเอาละค่ะสําหรับข่าวข่าวนี้นะคะของไทยรัฐค่ะนะคะว่าเยียวยาเกษตรกร1ิพฤษภามนี้พร้อมโอน5,000บาทให้1ล้านลายค่ะพร้อมสั่งจ่ายเช็คทกสงวดแรกวันนี 1, ย้ยืนยัน15พฤษภานะคะเยียวยาเกษตรกร1ล้านลายแรกได้รับเยียวยา5,000บาทและจะจ่ายทุกวันวันละ1ล้านคนค่ะโอ้โหมีกําหนดกฎเกณฑ์มาแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อค่ะว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกนะคะ ดเตร์เฉลิมชัยสีอ่อนนะคะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเปิดเผยถึงความคืบหน้าในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสนะคะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยจะจ่ายเงินนะคะช่วยเหลือโดยตรงผ่านบัญชีจํานวน5,000บาทเป็นระยะเวลา3เดือนตั้งแต่เดือนนะคะ พฤษภาคมถึงกรกฎาคม2563ค่ะกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกร,ร,กรไม่เกิน10ล้านลายซึ่งไม่ซ้ำซ้อนนะคะกับการได้รับความช่วยเหลือภายใต้โครงการเราไม่ทิ้งกันและหลักเกณฑ์อื่นๆตามที่กระทรวงการคลังกำหนดรวมวงเงินของโครงการไม่เกินนะ,ะ1 5 0 0 0 0ล้านบาทค่ะก็ถือว่าเป็นอยอดเงินที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะแต่ว่าก็มีมาให้ข่าวดีมาให้พี่น้อง เกษตรกร,ร,กรของเรานั่นเองนะคะเพราะว่าพี่น้องเกษตรกร,เ,ร,กรเป็นผู้ได้รับผลกระทบอีกกลุ่มหนึ่งนะคะนายรัพีพันธ์จันทร์ศีวงศ์นะคะเลขาธิการสอส,อสอกอนะคะ,ะในฐานะนายทะเบียนกล่าวว่าขณะนี้สํานักง,งบประมาณดได้ได้โอนเงินงบประมาณให้สอส,อสอกอนะคะเรียบร้อยแล้วจํานวน1นึ่งร้อยหนึ่งหแสน ห้าหมืนล้านบาทค่ะโดยสอสอกนะคะจะดำเนินการจ่ายเช็คให้ทกสในวันนี้แล้วนะคะคือ13พฤษภานั่นเองค่ะเป็นรอบแรกจำนวน25,000ล้านบาทและรอบต่อไปนะคะในวันที่20พฤษภา2 5 0 0มล้านบาทหลังจากนั้นจะใจ่ายให้กับทกศทุกอาทิตย์รวม6งวดเพื่อให้ทกสดำเนินการใจ่ายให้ แก่เกษตรกรต่อไปค่ะซึ่งทกสจ,จะดำเนินการจ่ายเงินเยียวยายให้แก่เกษตรกรรอบแรกในวันที่15พฤษภาคมนี้จำนวน1ล้านลายเป็นเงิน, 5, 000, 000, 000, 000, 000, นเนี่ย5,000ล้านบาทและดำเนินการจ่ายเงินให้เกษตรกรทุกวันค่ะวันละ1ล้านลายเลยทีเดียวนะคะก็มีพี่น้องเกษตรกรเนี่ยจะเริ่มได้รับวันที่15นี้นะคะเงินจะเริ่มเข้าบัญชีวันที่15นี้ค่ะนะคะอย่างไรก็ตาม กรณีเกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับทกสสามารถแจ้งเลขที่บัญชีฝากที่มีอยู่กับธนาคารอื่นได้โดยเตรียมหมายเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์เลขที่บัญชีเงินฝากและธนาคารอื่นเข้าไปที่เนะคะเว็บไซต์ w นะคยะ w ว w เยาเกษตรกร .com ค่ะเพราะฉะนั้นใครยังที่ยังไม่มีบัญชีทกศมีบัญชีอื่นนะคะก็เตรียม หมายเลขบประชาชนนะคะหมายเลขโทรศัพท์เลขที่บัญชีค่ะและเข้าไปที่เว็บเว็บ เยียวยาเกษตรกร .com เลยนะคะว่าจะมีขั้นตอนอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทั้งนี้สอสกได้เตรียมจัดตั้งศูนย์รับเรื่องอุทธรณ์โครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโครโรนา2019นะคะของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ไม่ได้รับความช่วยเหลือเยียวยาจากเหตุตา่างๆโดยจะแจ้งรายละเอียดช่องทางให้ทราบโดยเร็วนะคะซึ่ง จะมีการจัดตั้งศูนย์รับเรื่องราวหรือว่าการขออุทธรณ์นะคะโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโรคระบาดตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้วันที่15พฤษภาจะมีการโอนเงินโดยผ่านธนาคารทกรสจำนวน1ล้านลายค่ะนะคะเพราะฉะนั้น เกษตรกร,เร,กรเราได้แล้วนะคะพรุ่งนี้จะล่าจะเริ่มทําการโอนเงินเป็นวันแรกค่ะแม่มัดขอให้พี่ๆน้องเกษตรกร,ร,กรทุกโคนเนาะได้รับเงินไวๆนะคะเพราะว่าสถานะหรือว่ากลุ่มเกษตรกร,ร,ก,รกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ได้รับผลกระทบไม่ต่างจากกลุ่มที่ว่าของอเราไม่ทิ้งกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นรัฐบาลมีเขาเรียกว่าไงคะมีโครงการดีๆแบบนี้มาก็ขอบคุณนะคะที่ได้ช่วยเหลือพี่น้อง ชาวเกษตรกรทุกคนทุกคนเลยนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามแม่มัดนะะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด u u s c r i b e นะคะเป็นกำลังใจให้แม่มัดด้วยนะคะวันนี้แม่มัดเอาข่าวดีๆออของพี่น้องอ่าคือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรนะคะมาตรการเยียวยายเนี่ยก็คือจะได้รับเดือนละ5,000บาทยาวถึงเดือนกรกฎราเลยนะคะคลิปนี้ไปแล้วค่ะนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ